สวัสดีครับทุกท่านฮะ วันนี้มีดวงดาวแสงดาวมาเต็มเลยไป colorful มาก วันนี้เนี่ยผมอาจจะแต่งตัวย้อนแย้งกับเพลงที่เลือกมาร้องสักหน่อย ทั้งสองเพลงวันนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ค่อนข้างจะเป็นเพลงแบบ นานสักนิดนึงนานนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเพลงนานแล้วเนี่ยแล้วถ้าผมแต่งตัวแบบใส่สูทผูกไทมายืนร้องตรงนี้ผมคงอยู่สุนทราภรณ์แล้วแหละ ยิ่งเพลงเก่ายิ่งเพลงนานเนี่ยเราจะต้องแต่งตัวให้มันวัยรุ่นเพื่อให้มันแบบ ทำให้เพลงรู้สึกมีชีวิตชีวาถึงแม้มันจะเป็นเพลงดนตรีสไตล์คลาสสิกก็ตามอะ สโลแกนห้องเรานะครับท่านใดที่ร้องได้ขอให้ร้องนะครับร้องนำหน้าผมและเพื่อนๆไปเลยท่านใดที่ร้องไม่ได้รวมกับ เจ ซี ตรงนี้แล้วเดี๋ยวตามเพื่อนที่ร้องได้ไปติดๆโอเคเนาะ ใครที่ร้องได้ผมขอเชิญให้ร้องด้วยกันไปทั้งเพลงเลยนะครับใครทั้งเพลงไม่ได้ผมขอท่อนฮุกเนาะ ท่อนฮุกไม่ได้ผมขอฮ่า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  ฮ่าก็ได้ ไปฟัง ดาวประดับใจนะครับของพี่ดอนสอนระเบียบครับ เมื่อมองฟ้าคืนนี้แสงดาวเรียงรายสวยเด่น แต่ใจฉันคืนนี้สุดแสนลำเค็ญหม่นหมาง ค่ำคืนนั้นได้กอดกระซิบแนบชิดเคียงข้าง แต่คืนนี้เปล่าเปลี่ยวอ้างว้างระทมอ่อนใจ สุดเหงา ลมโชยมาหนาวสั่น ยังคิดถึงคืน ยามแสงชื่นไม่หาย อยากจะหา รักใดแทนนั้นได้ สุขนั้นลอยไป เลือนลางลับตา มองดวงดาวริบรี ดังใจฉันยามนี้อับแสงสิ้นแววส่องมา ใจ ยังปรารถนา รอเธอมา เป็นดาวหัวใจ เมื่อมองฟ้าคืนนี้แสงดาวเรียงรายสวยเด่น แต่ใจฉันคืนนี้สุดแสนลำเค็ญหม่นหมาง ค่ำคืนนั้นได้กอดกระซิบแนบชิดเคียงข้าง แต่คืนนี้เปล่าเปลี่ยวอ้างว้างระทมอ่อนใจ สุดเหงา ลมโชยมาหนาวสั่น ยังคิดถึงคืน ยามแสงชื่นไม่หาย อยากจะหา รักใดแทนนั้นได้ สุขนั้นลอยไป เลือนลางลับตา มองดวงดาวริบหรี่ ดังใจฉันยามนี้อับแสงสิ้นแววส่องมา ใจ ยังปรารถนา รอเธอมา เป็นดาวหัวใจ สุดเหงา ลมโชยมาหนาวสั่น ยังคิดถึงคืน ยามแสงชื่นไม่หาย อยากจะหา รักใดแทนนั้นได้ สุขนั้นลอยไป เลือนลางลับตา มองดวงดาวริบหรี่ ดังใจฉันยามนี้อับแสงสิ้นแววส่องมา ใจ ยังปรารถนา รอเธอมา เป็นดาวหัวใจ ใจ ยังปรารถนา รอเธอมา ชุบชีวิตใหม่ เป็นเพลงที่ไพเราะมากอีกหนึ่งเพลงของพี่ดอนสอนระเบียบนะครับ เพลงนี้นี่ผมฟังตั้งแต่สมัยที่ผมยังเด็กๆ ผมฟังตั้งแต่ผมเด็กๆแล้วตอนนี้ผมอายุเท่าไหร่ อย่าไปคิด อย่าไปนึก อย่าไปนึก อายุเป็นเพียงตัวเลข ผมบอกทุกท่านไว้เลย ตราบใดที่วันนี้เรายังสดชื่นสดใสนะครับ ตราบใดที่วันนี้เรายังสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเราได้ เหมือนวัยรุ่น ไม่ว่าอายุเราจะผ่านพ้นไปกี่ปี กี่เดือน กี่วันก็ตาม ความเป็นวัยรุ่นมันอยู่ที่หัวใจครับ ไม่ใช่ตัวเลข ฝากเพลงนี้เป็นเพลงคลาสสิก ซึ่งผมคิดว่ามันเหมาะสำหรับฟังก่อนนอนมากเลยนะเนี่ย เพราะว่าโดยดนตรี ดนตรีที่ทำมาในเวอร์ชันนี้เนี่ยได้มาจาก Seed Music ขอบคุณ Seed Music ในดนตรีสไตล์คลาสสิกด้วยนะครับ เหมาะเป็นเพลงที่ฟังก่อนนอนฟังแล้วหลับ หลับนับดาวกันเลย เขาเคยบอกว่าถ้านอนไม่หลับให้นับแกะ แต่ถ้าฟังเพลงนี้นอนไม่หลับให้นับดาวนะครับ เมื่อนับดาวไปตอนที่เคลิ้มเคลิ้มเคลิ้มใกล้จะหลับแล้วเราจะได้ดาวประดับใจมาหนึ่งดวง ฝากเพลงนี้เป็นเพลงที่ทุกท่านฟังเพื่อ เขาเรียกว่า ท่านใดที่มีปัญหาเรื่อง insomnia ซึ่งเป็นโรคนอนไม่หลับเนี่ย ลองฟังเพลงที่ผมร้อง คือผมนี่มีเอกลักษณ์พิเศษอย่างหนึ่งนะครับ คือไม่ว่าจะพูดหรือร้องเพลงยังไงใครฟังก็หลับ ผมฟังตัวเองร้องเพลงผมยังหลับเลยอะ ฝากเพลงนี้เป็นเพลงที่ทำให้ทุกท่านรู้สึกว่าเออวันนี้ได้ผ่อนคลายนะ วันนี้ได้ฟังเพลงแล้วก็นอนนับดาวจนกว่าจะหลับ จนกว่าจะได้ดาวประดับใจของท่านนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มีอุปการะคุณให้ทิปหน้าช่องตามเลขที่บัญชีใต้ชื่อช่องของผมขอบคุณทิปจากทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกการ กดชอบนะครับ กดชอบก็คือกดนิ้วโป้งตรงคำว่าชอบให้เป็นสีดำหนึ่งครั้งพอนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกการแชร์เพลงนะครับ ชอบเพลงนี้แชร์เพลงนี้ชอบเพลงไหนแชร์ได้ทุกเพลง แชร์แชร์ให้กับเพื่อนๆ แชร์ให้กับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณน้าคุณอา แชร์ได้หมดเพราะเพลงนี้เนี่ยเหมาะกับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณน้าคุณอามาก ชอบเพลงนี้ชอบชอบเพลงนี้แชร์เพลงนี้ชอบเพลงไหนแชร์ได้ทุกเพลงไม่ผิดนะจ๊ะเจส ขอบคุณทุกท่านสำหรับการฟังวนฟังซ้ำนะครับ การฟังหลายรอบ ขอบคุณที่ให้ความเมตตาเอ็นดูในการฟังเพลงของผม แชร์เพลงของผมนะครับ แล้วก็แชร์ช่องของผม บอกต่อช่องผมให้คนที่ท่านรู้จักนะครับ ได้เข้ามาเป็นหนึ่งผู้สนับสนุนในการเดินทางบนเส้นทางของนักร้อง YouTube ของผมในวันนี้ ขอบคุณในทุกการติดตามสำหรับผู้ติดตามที่ติดตามกันอยู่แล้ว ไม่ห่างหายหนีหายไปจากกันไปไหนนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณและยินดีต้อนรับผู้ติดตามใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอขอบคุณในทุกช่องทางการอุปการะคุณที่ท่านให้การเมตตาเอ็นดูผมตลอดมาเสมอมาตั้งแต่คลิปแรกจนถึงคลิปนี้นะครับ ขอบคุณในทุกช่องทางที่ท่าน ให้การอุปการะคุณสนับสนุนผลักดันเป็นหนึ่งแรงผลักดันในทุกยอดวิวของท่านคือหนึ่งแรงผลักดันของนักร้องผู้ชายตัวเล็กๆคนนี้ครับ ขอบคุณในทุกความเมตตาเอ็นดูและทุกความอุปการะคุณของท่านที่ท่านทำให้โดยสะดวกนะครับในทุกสิ่งทุกอย่างทำตามที่ท่านสะดวกเท่านั้นนะ ขอขอบคุณทุกท่านจากหัวใจของนักร้องผู้ชายตัวเล็กๆคนนี้ในทุกช่องทางที่สนับสนุนเมตตาเอ็นดูและก็ผลักดันผมเสมอมาขอบคุณอีกครั้งนึงครับ ฝากไว้เป็นเพลงเบาสบายนะครับเดี๋ยวเพลงหน้าอีกเพลงเบาสบายกว่านี้อีก เชื่อผมสิว่าวันนี้สองเพลงเนี่ยถ้าทุกท่านฟังวันนี้สองเพลงเนี่ยหลับสบายแน่นอน เดี๋ยวเจอกันกับเพลงถัดไปนะครับ See you again for our next song นะคะเดี๋ยวเจอกันเพลงถัดไปเพลงนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย